สวัสดียามเช้าๆครับ วันนี้ หมอกลงเยอะเลยครับ นี่ก็สายแล้วนะครับ เจ็ดโมงครึ่งแล้วครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศ ท้องทุ่งท้องนาครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จกันเสร็จสับกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็ยังเหลือแต่ <coughs> โคชิฮิคาริของเราครับ เนี่ยครับ ปล่อยให้เหลืองอลามเต็มที่พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วครับ มีกำหนดอาทิตย์หน้าครับ อาทิตย์หน้าจะเริ่มจะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเนี่ยครับ เราปล่อยให้เหลืองสุกเต็มที่เลยครับ ให้สุกเต็มที่ เป็นข้าวสำหรับทำพันธุ์ครับ เราก็จะให้มันสุกเต็มที่เลย แล้วก็เกี่ยวแล้วก็มาตากอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยครับ <coughs> พร้อมให้เก็บเกี่ยวได้แล้วสำหรับท่านที่จองไว้ก็ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวก็ได้แล้วครับ ไม่นานไม่นานครับ สำหรับท่านที่อยากได้พันธุ์ เอาไว้ลง ฤดูกาลหน้าครับ ก็สามารถสั่งจองเข้ามาได้ครับ พันธุ์ข้าวญี่ปุ่นโคชิฮิคาริครับ สามารถ โทรสอบถาม หรือแอดไลน์มา คุย กันได้ครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ก็กับเบอร์ ไอ ดี ไลน์ก็อันเดียวกันครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า สี่ สี่ ครับครับ สามารถทักสอบถามพูดคุยกันได้ครับ นี่ก็พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วครับ วันนี้มาอัปเดตให้ชมกันหน่อย โอเคครับ วันนี้มาสั้นๆแค่นี้พอครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ